ท่านนายกเนี่ยเออจะอยู่ถึงสี่ปีไหม
สี่ปีไหม
คิดว่า
ผมว่าจะอยู่ถึงหรือไม่ถึงมันสำคัญมันสำคัญน้อยไปกว่าระหว่างที่อยู่ทำอะไรมากกว่า
อืม
อืม
ถูกไหม คือถ้าพูดตรงๆนะครับ เราเปรียบเทียบนายกเศรษฐาเนี่ยจะไม่เทียบกับนายกยิ่งลักษณ์กับนายกทักษิณคงไม่ได้ถูกไหม
ค่ะ
แต่เรารู้สึกเลยว่าความห้าวหาญแล้วก็ ความกล้าหาญที่จะแก้ปัญหาแบบตรงไปตรงมาเนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงถูกไหม
อืม
อืม
ไอ้ตรงเนี้ย เอาผมผมพูดเรื่องเนี้ยเอาแฟร์ๆเลยดีกว่า
เอาแฟร์ๆมา
ยุคยุคไทยรักไทยเนี่ยนะครับที่ประสบความสำเร็จมาจากอะไรฮะ พักพักชำระหนี้ กองทุนหมู่บ้าน สามสิบบาทรักษาทุกโรคยุคนายกยิ่งลักษณ์ก็มีเรื่อง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ฝากผลงานเอาไว้เนาะทุกอย่างล้วนเป็นการแก้ปัญหาที่โครงสร้างทั้งสิ้น
อืม
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่กรณีของคุณเศรษฐาเรารู้สึกไหมโอเคเราอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นพรรคร่วมกันเสียเยอะถูกไหม ซึ่งเราก็พอเข้าใจแต่ก็ต้องบริหารแต่เขาเลือกที่จะบริหารอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่คือเราก็ไม่มีใครบังคับนายกเศรษฐาให้เป็นแบบนี้ถูกไหม
ครับ
แล้วเขาจะทำยังไงอะตอนนี้คือ รู้สึกว่านโยบายต่างๆเป็นเหมือนกับการ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า ทำแบบเพื่อให้ทำอะแต่ไม่ได้ลงไปถึงรากถูกไหมอ่ะอย่างเรื่องของการลดค่าไฟไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดีแต่โครงสร้างปัญหาค่าไฟที่ไม่เป็นธรรมก็ไม่แก้แต่ว่าลักษณะว่าเอางบประมาณไปอุดหนุน
ครับ
ซึ่งมันได้แค่ระยะสั้นนะถูกไหม
อืม
อืม
ใช่ไหมก็อย่างเงี้ย
หรือหรือเป็นเพราะว่าเขาเพิ่งเพิ่งมารับตำแหน่งหรือเปล่าเลยแบบยังไม่เข้าที่เข้าทาง
นั่นก็เป็นเหตุผลที่ที่รับฟังได้แต่เราก็ต้องดูต่อไปไงว่ามันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปไหม
ใช่ไหมฮะ ต้องดูต่อไป
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเอ่อการแก้ปัญหาของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับตามเป้าไว้ที่เขาบอกไว้ว่าเขาจะทำคิดว่าทัวร์จะไปลงเขาไหมคะ
ผมว่าประชาชนเรียนรู้แหละนี่คือระบบประชาธิปไตยถูกไหม
อ่า
แล้วก็จะตัดสินใจจากการเลือกตั้งครั้งใหม่
อืม
ใช่ไหมอ่ะอย่างกรณีเอารถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายอย่างเงี้ย ผมผม เชื่อมั่นเลยนะว่า
ไม่ได้
คือทำตลอดสายไม่ได้แต่มันเกิดขึ้นแค่บางสายเห็นไหม
อ่าทำไม่ได้ อ่าเกิดขึ้นบางบางสายเท่านั้น
พอเกิดขึ้นบางสาย คือจริงๆผมไม่ได้คาดหวังว่าต้องยี่สิบบาทตลอดสายหรอกแต่ผมคาดหวังว่าถ้าแก้ปัญหาที่ต้นตอจริงๆคืออย่างน้อยคุณมีโครงสร้างตั๋วร่วมได้ไหมค่าโดยสารร่วมได้ไหมที่ประชาชนไม่ต้องสนใจว่าฉันอยู่สีไหนฉันอยู่เส้นไหนฉันรู้ใช่ว่าต้นทางปลายทางไปเท่านี้ราคามันเดียวกันน่ะ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
อ่าอย่างที่มองภาพรวมๆเนี่ยของรัฐบาลชุดนี้เนี่ย
ครับ
คุณวิโรจน์เนี่ยมองว่ามันมีจุดอ่อนตรงไหนในฐานะที่เราเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่นะเราแนะนำรัฐบาลให้มาปิดจุดอ่อนที่เรามองเห็นเนี่ย
ถ้าสั้นๆเลยก็คือเอกภาพแล้วก็ภาวะผู้นำ
เออ
แล้วก็สภาพ
ขยายหน่อยได้ไหม
ขยายของเขาว่า
การนำ
ขยาย
เอกภาพหน่อยนะฮะ
ขยายเอกภาพ
ก็เอายุคนายกทักษิณยุคนายกยิ่งลักษณ์ไม่ต้องพูดถึงเนาะคือภาวะผู้นำได้ชัดเจนถูกป่ะ
อ่าชัดเจนเด็ดขาด
อืม
การตัดสินใจเชิงนโยบายต่างๆเนี่ยล้วนเป็นการแก้ปัญหาที่โครงสร้างของปัญหาทั้งสิ้น
เออ
แต่ของนายกเศรษฐาเหมือนกับว่าทำเฉพาะเรื่องไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ก็เหมือนที่ท่านพูดไงว่า ท่านคงไม่ปฏิรูปแต่ว่าแก้ปัญหาไปทีละเรื่อง ยังไม่สังยังไม่สังคายนาไงแต่ว่าอะไรนะไม่ไม่ปฏิรูปแต่พัฒนาไปร่วมกัน อย่าเรียกว่าสังคายนาเลยแต่ว่าขอให้พัฒนาไปทีละเรื่อง คือพอมันเป็นอย่างนี้
อืม
สุดท้ายปัญหาที่แท้จริงมันไม่ได้แก้ไงมันเหมือนกับว่าคุณต้องผ่าตัดแต่ไม่ผ่าแต่อาศัยกินยาแก้ปวดไปเรื่อยๆไง
ครับ ไม่ได้ไปที่ต้นตอ
อืม
อืม
ของปัญหา
ใช่
อา